เราชมศึก เอเชีย โรด เรซซิ่ง แชมเปี้ยนชิพกันหน่อย วันนี้เป็นการแข่งขัน race แรกนะครับ ซึ่งก็เป็นนักบิดจาก Honda Racing Thailand ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วนักบิดไทยเนี่ยคว้าโพเดียมได้ด้วยครับ มาดูที่การแข่งขันในรุ่น Asia Production สองร้อยห้าสิบ ครับ หรือว่า เอ พี สองห้าศูนย์ นักบิดดาวรุ่งอย่างข้าวกล้องจากรีพัฒน์พฤกษิสาร หมายเลข ยี่สิบ ครับ เปิดคันเร่ง Honda ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ก็ขึ้นมานำได้ทันทีก็ควงคู่มุกมุกลดาสารพืช หมายเลข สี่สิบสี่ ขึ้นมาสู้ในกลุ่มหน้าพร้อมแข่งกับนักแข่งระดับหัวแถวในเอเชียอีกหลายคัน การแข่งขันก็สนุกดุเดือดตลอดเกม ต้องมาชี้ขาดกันจนถึงรอบสุดท้ายเพื่อชิงอันดับบนโพเดียม แล้วก็เป็นข้าวกล้องจากรีพัฒน์พฤกษิสารคว้าอันดับที่สองบนโพเดียม ส่วนมุกลดาสารพืชครับขึ้นโพเดียมในอันดับที่สามพาธงชาติไทยขึ้นฉลอง double โพเดียมต่อหน้ากองเชียร์ Honda แล้วก็แฟนๆกีฬาความเร็วทั่วเอเชีย ขณะที่มิกธนัทละอองปลิว หมายเลข สิบเอ็ด ครับก็ถือว่าทำได้ดี เข้าเส้นชัยอันดับที่เจ็ด การแข่งขันในรุ่นนี้นะครับ Asia Production สองร้อยห้าสิบ ก็ใน race แรกอันดับที่ หนึ่งถึงเจ็ด เป็นนักแข่งจาก Honda ทั้งหมดกับรถแข่ง Honda ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ด้วย การแข่งขันในรายการ Asia Road Racing สองพันยี่สิบสาม สนามที่ หก ในรุ่น Asia Production สองร้อยห้าสิบ ครับ จะแข่งขัน race ที่ สอง พรุ่งนี้อาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม สิบสี่นาฬิกาสิบห้า นาทีบ่ายสองสิบห้า ครับ แข่งขันกันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ สุดสัปดาห์นี้นะครับ แน่นอนที่บุรีรัมย์ก็จะมีการแข่งขันศึกสองล้อรายการที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย กับรายการนี้เลย Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบสาม สนามสุดท้ายของฤดูกาลครับ ตัดสินกันว่าใครจะเป็นสุดยอดแชมป์ของฤดูกาล ซึ่งทัพนักบิดชื่อดังของไทยหลายคนก็ลงดวลความเร็วกับเหล่านักบิดดาวดังทั่วเอเชีย เพื่อชัยชนะใน home race ครับ และลุ้นครองเจ้าบัลลังก์ความเร็วแห่งทวีป ก็จะดวลความเร็ว race แรกกันวันนี้ race ที่สองเป็น race สุดท้ายของปีวันพรุ่งนี้ อาทิตย์ที่สามธันวาคม ซึ่งลูกค้าของ True ที่มีใจรักกีฬามอเตอร์สปอร์ตครับ เรามีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์กันเพียงแสดงบัตร True Card หรือแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ที่จุดจำหน่ายเคาน์เตอร์ Service All Ticket ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ รับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบัตร Grandstand เสาร์อาทิตย์นี้ ใครยังไม่มีโปรแกรมไปไหนสามารถเดินทางไปชมการแข่งขันสุดมัน และไปร่วมให้กำลังใจนักบิดไทย คว้าชัยใน home race ส่งท้ายปีกันได้ ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ